สวัสดีชาว Cabal Mobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่อง MR หนึ่งเจ็ดเก้า นะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องว่าทำไมนะครับทำไมเรายังเล่นเกม Cabal Mobile กันอยู่ วงเล็บ Mobile นะครับ ไม่รวม พี ซี อ่ะแล้วก็ผมจะมีแขกรับเชิญนะครับ เป็นจานเบสนะ กับ
สวัสดีครับ
กับน้องเพชรเนาะ
ครับสวัสดีครับ
อ่าแล้วก็อ่าก่อนอื่นเนี่ย เรามาถามแขกรับเชิญสองคนก่อนดีกว่าว่าทำไมถึงมาเล่น Cabal Mobile อ่ะจานเบสว่ามาครับ
อ่าผมเล่นคาบาวมาตั้งแต่ ตั้งแต่สมัยเปิดแรกๆเลยครับผมรู้สึกว่าเกมมันเท่ดี มันมีมอไซค์มันมีบอร์ดและ skill มันสวยอะครับ
ยุคนั้นอ่ะ
แล้วก็พอกลับมาเปิดใช่ใช่ยุคนั้นก็คือยุคนั้นก็คือใส่แหวนได้สองวงแล้วก็ skill มันมันมีถึงแค่จีมาร์
อืม
ชุดชาโดนี่คือแบบโคตรเท่เลยนะใครใส่ชุดชาโดอ่ะ
อ่า เอ้ยแต่ว่าชุดชาโดว์มันมาตอนหลังไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม
ชุดชาโดไทเทไงชาโดไทเทออสเมียมตอนนั้นอ่ะรู้สึกว่ามีแค่ออสเมียม
อ่าสูงสุดออสเมียม
ครับ
ยุคนั้นน่ะยุคอ่ายุคก่อนๆนั้นน่ะรู้สึกว่าเกม Cabal อ่ะมันจะดูว่า ดูโคตรล้ำโคตรไฮเทค
ใช่มันมันดูล้ำสมัยมาก
แล้วพอมาเจอ Cabal Mobile เนี่ยก็เลยอยากจะมาเล่นประมาณนั้น
ใช่ก็เลยกลับมาเล่นต่อ
อืม อ่ะแล้ว น้องเพชรมาไงครับ
ครับผมก็โตมากับเกมพวก สาย อาร์ พี จีก็ชอบเล่นเกมเกมแนวแบบนี้อยู่แล้วแต่ทีเนี้ยผมก็ในสมัยเด็กอ่ะผมเคยเห็นเกมนี้แต่ว่าผมยังก็ยังไม่ได้จับเต็มตัวอะไรอย่างนี้แล้วทีนี้พอโตมาปุ๊บผมก็ถึงได้จับครับพี่
อืม
แล้วก็
อืม
ที่ผมชอบคามาโมบายก็เพราะว่า ใน mobile เนี่ยมันมีพวกระบบหักภาษีอะไรเงี้ยมันทำให้เงินเกมไม่เฟ้อ
เออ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 
ถ้าเราสังเกตดูเกมในยุคก่อนๆเนี่ยมันจะยังตรงนี้ ให้เกมหลายๆเกม นี้ผมก็เลยว่าลองมาดูใน mobile ดูบ้าง
ใช่เกมยุคก่อนมันไม่มีเรื่องระบบภาษีเนาะ
ใช่ครับพี่มันค่อนข้างที่จะอิสระเรื่องพวกนี้มันก็เลยจะเฟิร์
อืมแล้วเราก็จะเจอกับปัญหาเงินเอ็มเฟอร์กันมาตลอด อืมอืมจริง
ใช่ผมคิดว่าตรงนี้มันเป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุดดี
อืม เออเห็นด้วยว่ะ
ของของไม่ผูกมัดด้วยนะเกมสมัยก่อนนี่คือแลกเปลี่ยนก็คือ กดไอเนี้ยแลกเปลี่ยนกันเองได้เลย
กดเดียว เอ่อกดเทรดกดอะไรง่าย
มันค่อนข้างอิสระ
ถอดถอดออกมาจากสวมใส่แล้วก็แลกเปลี่ยนได้เลย
อืม เอ้ยแล้ว ปัจจุบันเนี่ยคุณเบสยังเล่น คาบาวอยู่อยู่ตลอดใช่ไหมยังเข้าทุกวันใช่ไหม
ใช่ครับเข้าทุกวัน ไม่เคยมีวันไหนที่ผมจะไม่เปิดมันเข้ามาเลย
โอ้โหเอาเรื่องนะเป็นแบบ เขาเรียกว่า fanboy เกมคาบาวเนี่ย
ใช่ยกเว้นตอนผมทำคิตตันแตกนั่นแหละทำแอมคิตตันออฟไบแอมอ่ะ นั่นผมหายไปเกือบอาทิตย์หนึ่ง หายไปทำใจ
โอ้โห
น้อย
คนกำลัง hurt เหมือนแฟนหักอก
ใช่หายไปอาทิตย์หนึ่งแต่ก็อดใจไม่ไหวก็ต้องกลับมาเล่นอีกอ่ะ
เออ เออ เหมือนแฟนหักอกไงแต่ว่าเรายังแบบได้เราเราเรายังรักเขาอยู่
ใช่ยังรักหมดหัวใจอ่ะ
เออกูพูดอะไรของกูเนี่ย
ตัดเอาตัดออกเอาพี่ตัดออก
ฮะ
เนี่ยตัดออกเอา
เฮ้ยสีสัน
<laughs>
อ่ะแล้ว น้องแล้วน้องเพชรเนี่ยยังเล่นทุกวันปะตอนนี้
ก็ยังเล่นทุกวันอยู่ครับพี่ผมเข้ามาตอนเช้างี้ใช่ไหมครับก็จะเป็นแบบว่าฟาร์มเขียวอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีผมชอบสังคมเกม อ่ะหรือเป็นนี่เป็นเพราะกิลด์ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าผมเข้ามาทุกเช้าเนี่ยก็จะแบบมีการทักทาย นะครับเขาก็จะถามว่าแบบทำอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ดูว่ามันเป็น community community หนึ่ง
ไม่แต่ว่ากิวเราก็คุยกันเจียวจ้าวจริงๆนะ
ครับผมใช่ครับคิดว่ามันก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่ง
ถ้ามาเข้าแชทกิลนั่นหนักกว่านี้อีกผมบอกเลย
เออยังไม่ได้เข้าแชทกิวอ่ะ อ่ะแล้ว ทำไมถึงยังเล่นคาบาวกันอยู่อะ ตอนเนี้ย
ของผมของผมมัน ก็คือผมสนุกไปกับมันเฉยๆครับผมผมไม่ได้มีอะไรมากเลย ผมไม่เคยคาดหวังของเลในดันหรือว่าในวอลอะไรแบบนี้นะครับลงวอลผมก็ลงไปโดนก็ยิงตายหมดตีตายแต่ผมก็สนุกกับมันอ่ะ
อืม ก็คือไม่ได้ซีเรียสเหมือนกับคนอื่นเขาที่แบบว่าเอ้ยของแบ่งกัดอ่า ของไม่ drop อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับก็คือผมแค่สนุกกับมันแค่นั้นแหละ
เออก็
ส่วน
คุณเบสเล่นมาตลอดมันก็ประมาณนี้อะนะ
ครับ
เออแล้วน้องเพชรเนี่ยคือเลิกไปก่อนรอบหนึ่งใช่ไหมแล้วเพิ่งกลับมาเล่นอ่ะ ทำไมถึงกลับมาเล่นอ่ะ
คือต้องบอกว่าช่วงที่ผมเลิกไปเนี่ยมันไม่พร้อมในหลายๆด้านนะพี่ทั้งช่างช่วงเวลาหรือนี้ด้วยก็แล้วแต่
อือฮึ
มันเลยทำให้ผมเลิกไปช่วงหนึ่ง
ตอนนี้เนี่ย ทำไมถึงยังเล่นอยู่ยาวๆเพราะว่า ตอนอ่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ย คนมันน้อยลงไปเยอะใช่ไหมเท่าที่เราเห็นนะ
ถ้า
ใช่
ถ้าถามในตัวของผมนะครับผมจะมีความคิดตรงข้ามกับพี่เบสนิดผมเนี่ยจะชอบเสพเวลาผมลงดันเนี่ยผมแบบผมต้องมีแอบหวังเล็กๆและเอ๊ะมันต้องมีเจาะขาวหล่นมาอะไรอย่างเงี้ยผมต้องมีแบบหวังเล็กๆและ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วผมชอบเสพอะไรพวกนี้การตีบวกอะไร เรายังอยู่กับตรงนี้แล้วมันยังยังสนุกอยู่ก็เลยก็ก็ยังอยู่อยู่
อ๋อ
เอ้ยแต่ว่าถ้าแบบ ชอบแบบ ชอบความท้าทายใช่ไหม
ใช่ครับพี่ส่วนใหญ่มันจะเป็นแนวนั้น
เออเอ้ย ถ้าชอบความท้าทายมีแนะนำอย่างหนึ่ง ไปครับ อะไรนะ ครับเจาะแดงอะแบบแบบที่คุณเบสทำอะ
อย่าอย่าทำเลยอย่าทำเลยเชื่อผม
นี้ไม่ ใจไม่ได้ ผมผมเห็นการแบบย่อยยับของหลายๆคนแล้วแบบทั้งใน stream ด้วยอะไรเงี้ย ไม่น่าจะไหวเลยพี่รับยอมรับไม่ได้อะ
มันมันเป็นสิ่งที่ผมคิดผิดที่สุดเลยตั้งแต่มาเล่นเกมนี้
เอ้ยมันเป็นยังไงไหนไหนเล่าประสบการณ์หน่อยเด้อ
โอ้ยสี่สิบคราฟแล้วนะ
อ่า
ผมคราฟไปสี่สิบเม็ดอ่ะ
อ่าฮะ
ได้มาเม็ดเดียว
เอ้ยเดี๋ยว ถามก่อน
ไม่รู้มันปรับอะไรหรือเปล่าไม่รู้บั๊กอะไรไหม
เดี๋ยวถามก่อน ครับหนึ่งกี่เอ็ม
คราฟหนึ่งก็อ่า เจาะ medium เม็ดหนึ่ง กับไอ้นั่นแหละไอ้เซอร์คุตยูโนอ่ะ
หืม รวม
นั่นแหละ
ปั๊บ
ประมาณประมาณแปดสิบ M เก้าสิบ M
อ่าประมาณแปดสิบเอ็มเก้าสิบเอ็มสี่สิบครับ
ครับมันมันมันแล้วแต่ราคาของอันนั้นนะมันแล้วแต่ราคาของ เจาะ medium ในตลาด
เจาะ
อืม
ลูกละร้อยได้
มันราคามันไม่เท่ากัน
ได้มาเม็ดหนึ่งเนี่ยกำไรไหม ที่ค้าไป
โอ้โหอย่าพูดว่ากำไรเลย กำไรถ้ากำกำไรก็คือไม่เกินหนึ่งต่อเจ็ดนะครับถึงจะเป็นกำไร
เออ
ผมคิดว่าพี่เบสผมคิดว่าถ้าผมเป็นผู้เล่นพี่ผมค่อยๆฟาร์ม
ครับ
ผมคิดว่ายังไงก็กำ
ลงดัน
ไม่แต่ตอนนั้น
อืม
ตอนนั้นผมคิดว่ามันจะเป็นแบบเออผมลงทุนก็ได้เปิดอันนี้
เจ๊ง
สองพันกว่า M สองพันกว่า M เปิดอันนี้มาเอาอันนี้ครับแบบว่าสักสามเม็ดติดสักเม็ดหนึ่งผมก็กำไรแล้วอะไรแบบเนี้ยตอนที่ผมคิดตอนแรกอะนะ
อืมใช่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 
นั่นนั่นคือแค่ในความคิดผมพอมาอยู่ความเป็นจริงไอ้สี่สิบอัน
โอ้โห โอ้ยยับมาก
ผมก็เลยผมจะไม่หวังเลยอะการคราฟอีกแล้ว
ก็การลงทุนมีความเสี่ยง ปกติ
โคตรเสี่ยงเลยอันเนี้ย
เสี่ยงสูงเกิน
โอ้ ไม่ไหวครับพี่ขาดใจเขาคิดชักดิ้นชักงอแน่นอน
แต่ผมเห็นที่ที่เขาคราฟกันนะบางทีก็สิบเม็ดเขาก็ได้แล้วเม็ดหนึ่งสิบเม็ดห้าเม็ดก็คือเขาก็ได้กันแล้วอะ
อันนี้คือซวยจริงใช่ไหม
ใช่แต่ว่าของผมมันจะไป
เออ
drop มันจะไป drop ของ rare ในดันเลยนั่นแหละรูนแม็กคิอะไรแบบเนี้ยที่ผมจะ drop ผม drop ของดีบ่อยมากเลยของดีในดันอ่ะ
ลงดันกับ คุณเบสเนี่ยเฮ้ยคุณเบสได้แต่ของดีตลอดอ่ะอ่าย่อยมาก็เจอไบออฟคลีดาเมจ
ใช่วันนั้นก็คุมการเดียนมั่งมอไซค์มั่ง
โอ้โหแบบ รู้แบบ เหมือนเหมือนเหมือนแบบยังไงอะดูดดวงชาวบ้านเขาอะ
อืมสายดูด
ครับแต่ดวงผม ดวงผมไม่เหมาะกับการคราฟ
ไอ้ยแต่ว่า แอดเจอคุณเบสเนี่ยอ่าสายแบบ drop ของเก่งใช่ไหม
ครับ
แอดแอดไปเจอน้องเพชรเนี่ย สายตีบวก เชื่อไหม
แอนตี้เอ
เชื่อไหมแอดให้ดาบอ่ามิทิวบวกเจ็ดคราฟแมนหนึ่งรูไป ตอนนี้นะครับมันใส่บวกสิบห้าแล้วนะ
ไหนไหนมาส่องหน่อยสิ
ตีเองกับมือ
ไหนมาส่องหน่อยสิ
ของ
อันนี้ตัดได้ไหม อันนี้ตัดได้ไหมพี่ผมผมเพิ่งขายไปวันนี้เลยพี่
ดาบ จริงจัง
จริงจังพี่ จริงจังครับผม
ขายไปเท่าไหร่
ไอพี่ผมเห็น
ขายไปเท่าไหร่
ไปพันหนึ่งฮะ
โอ้ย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  แอดซื้อมาเท่าไหร่วะสามสิบกว่า M เองสามสิบสี่สิบ M เองดาบเล่มนั้นอ่ะ
ครับ
เออ
ไม่แต่บวกสิบห้าราคามันขึ้นไง
ใช่แล้วแบบ ตีสด ใช่ไหมตีสดไม่ไม่
ก็
มันมันมันไม่ได้มีการแตกใช่ไหม
มันที่เห็นนะครับ ไม่มีครับไม่มีการแตกโนการแตกครับพี่
เย็ดเค
ไม่มีตังค์
เอ้ยแล้ว มันคือมันไม่ใช่แค่อาวุธไง มันดาบข้างหนึ่งแล้วก็ยังมีคิดตันอีกใช่ไหมที่ที่น้องตีอ่ะ
ใช่ครับสิบสามข้างหนึ่งครับ
อืม แล้วไหนจะแบบไอ้พวกประดับอะไรที่มัน ตีเองอ่ะทั้งทั้งที่คนอื่นในกลุ่มอ่ะแม่งบ่นชิบหายเลยว่าของแตกอ่ะ
ก็ผมตีขนที่พี่เห็นนะฮะรัวๆนะฮะ สามอัน
เออแล้วแบบ แอดว่า น้องเพชรแม่งดวงดีจัดๆเลยนะในการตีบวกเนี่ย
มามาทางนี้ฮะ
มองมองว่าฟุกดีกว่าครับอย่าไปมองอย่างเขาจะหมั่นไส้เอา
เอ้ยมันต้องเปิดร้านแล้ว เดี๋ยวต้องลองต้องลองต้องลองจริงต้องลองจริงของเงี้ย ว่าที่เราแบบยังเล่นกันอยู่เนี่ยมันเป็นเพราะสังคมเกมหรือเปล่าเพราะว่าเราได้คอมมูเพราะเราได้คอมมูดีหรือเปล่าประมาณนั้นไหม
ก็ส่วนส่วนหนึ่งครับพี่เพราะว่า
ฮะ
ผมอ่าถ้าเกิดกลับไปเล่นไอ้ช่วงก่อนๆที่ผมเลิกเล่นไปนะผมจะอยู่กับ อีกที่เป็นคอมมูคอมมูนซึ่งคอมมูนี้เขาไม่ค่อยแลกจะจะค่อยแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับบางทีผมไม่รู้อะไรผมก็พิมพ์ถามไปอย่างงี้
อืม
เขาก็ไม่ตอบผมก็ต้องพิมพ์มาพิมพ์ถามพี่
เออ ละเอ้ยหลายๆคอมมูเขาก็ไม่ค่อยตอบนะ
ใช่ครับผมผมก็มองว่ามัน มันก็ยังเป็นช่องว่าง เพราะว่าถ้าเกิดแบบว่าย้อนกลับไปสมัย เกมพวกเนี้ย เขาจะแบบ คุยกัน แทบจะ ตลอดนะครับ
อืม
ผมเลยว่ามองว่ามันเป็น ของเกมอย่าง มันไม่เหมือนเกม พี เอส อะไรอย่างนี้ที่เราต้องแบบยิงกัน
อืม
smooth กว่า ความผมนะ
ถ้าถ้าของผมนี่ผมว่าผมชอบระบบเศรษฐกิจของเกมนะ
หึเป็นยังไงน่าสนใจ
ใช่ครับพี่
ระบบคือคือเหมือนกับเหมือนกับเราจะ
ของผม
drop ผมของผมเล่นฟอสกันเนี่ย ไป drop ถุงมือพวกอ่า จี แอล พวกอะไรแบบนู้นว่ามัน คือเหมือนกับมันจะไม่ให้เรา drop ของอาชีพตัวเองอ่ะแล้วเราก็ต้องเอามาวางขาย นึกออกไหม
อ๋อนึกออกนึกออกนึกออกเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เออผมผมรู้สึกว่ามันมันเหมือนกับเป็นการทำให้ระบบเศรษฐกิจเกมมันดีขึ้นด้วยผมชอบตรงนี้แหละ ก็คือต้องมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันตลอด
อืม
จะให้หาหาเองเลยมันก็ไม่ได้
อืมแต่ด้วยความที่มันเป็นเกมมือถือแหละมันก็เลยมีระบบตลาดกลางมาให้เพราะว่ามันไม่อยากให้ผู้เล่นเราเดียวกันตรง
ถ้าว่ามันเป็นการเดียวกันตรงๆก็คือเหมือนกับ มันก็ไม่ต้องเสียภาษีนะผมว่าก็มันเงินมันก็เฟ้อไปอีก
ๆใช่เงินมันก็จะกลับไปเฟ้อ
เหมือนกับคนนี้มาขอซื้อ M พันหนึ่งก็คือเอาไปเลยพัน M ไม่ต้องรวมภาษีอะไรเลย
อืม
มันก็ไม่ได้ถือว่าแก้ทั้งหมดนะครับพี่แต่มันช่วยได้ เพราะว่าทางสังเกตดูทุกวันนี้ของมันก็จะแบบ แกว่งๆอยู่เหมือนกันนะ
เอออันนี้ถ้าเราไม่นับว่า เรามาเล่นกับเพื่อนเนี่ยอ่ะเรานับแค่แบบว่า ทำไมเราถึงยังเล่นคาบาวอ่ะ เออ พอจะ
ก็
ตอบได้ไหม
ผมก็จะกลับไปที่คำตอบผมเดิมผมครับเพราะว่าผมชอบเสพอะ
อืม
แล้วผมก็โตมากับอะไรอย่างนี้ด้วยผมก็เลยค่อนข้างที่จะ เกมพวกนี้
อืม อ่าคุณเบสล่ะ
ก็ก็คือผมสนุกกับมันครับผมรู้สึกเวลาแปลงร่างยิงแล้วมันสะใจเลย
ก็คือ ง่ายๆเลยอ่ะเพราะว่ามันคือคาบาวแหละนะ
ครับ ใช่ก็คือผมชอบ
เออ
รูปแบบการเล่นนะครับ skill เลยมันโอ้ยมันสวยนะผมว่าดูแล้วแบบตะการตาผมชิบหายเลย
อืม
เวลาขับมอไซค์แบบนี้เรียกมอไซค์ออกมาพวก action skill อะนะครับผมชอบมากเลยก็เลยเล่นได้ไม่เบื่อ
อืมเหมือนเราได้เล่นกับเพื่อนแล้วก็ได้เล่นเกมที่ตัวเองชอบเนาะ
ครับ
เออส่วน
ของผม ของผมตอนแรกก็เล่นกับเพื่อนแหละแต่เพื่อนเลิกเล่นหมดแล้ว
อ่าฮะเออเหมือนกันนะไอตอนนี้แอดก็คนเดียวแล้วก็มาหา community อื่น
เพื่อนผมไม่มีทางนี้เลยครับ พับจีอย่างเดียวเลย
ของแอดอะที่ แอดยังเล่นอยู่อะเอาจริงๆนะแอดชอบแบบ สู้กับ บอสยาก
อ่านั้น ผมก็ชอบเหมือนกัน
เออคือแบบ
แต่ว่าเอ้ยวันนี้วันนี้กูตีมึงไม่ตายเดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกูอะไรแบบนี้ความคิดผมจะแบบนั้นเลย
ช่วงมาเป็น
เออคือแบบจะคือคือแบบจะเห็นได้เลยว่าคือแบบแอดอะจะพยายามเอาตัวละครตัวเองอะฝืนไปลงดันนู่นดันนี้ดันนั้น เพื่อที่แบบว่า ทำไมมันไม่ผ่านอะไรอ่าอะไรประมาณเนี้ยมันไม่ผ่านแล้วต้องแบบเราต้องแก้ยังไงคือ แอดรู้สึกว่ามัน ท้าทายแล้วมันสนุก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าสังเกตดูอะตัวแอดจะเล่นแต่ตัวที่แบบ หนา ใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นอ่าเอ
อ่ะใช่พวกวอลพวกคิวอะไรเนี่ยนะ
เออจะเล่นแบบคือส่วนใหญ่แล้วคือจะวนอยู่แต่สองอาชีพนี้มันจะเป็นตัวหนาคือมันจะเป็นตัวที่ยืนแนวหน้าเพื่อที่จะได้เห็น บอสจะชัดว่าบอสมันทำอะไร นึกออกใช่ไหมเวลาเราไปลงดันใหญ่ๆเนี่ยบอส
ครับ
บอสแม่งบอสแม่งก็จะมีชอบมี skill อะไรแปลกๆอ่ะ
ให้เราได้ฝึก submission อะไรแบบเนี้ยนะ
ใช่คือ
มันเหมือนกับเป็นการฝึกทีมเวิร์กอย่างหนึ่งนะเวลาลงดันใหญ่ๆอ่ะ
ผมมองผมมองว่าเป็นการทรมานตัวเองอะพี่
เอ้ยทำไมวะ
อุ้ยผมผมเวลาผมลงดันแล้วแบบตายอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่ไหว ครับเราไม่ไหวแล้วมันจะแบบเราต้องไปฝืนอย่างนี้แล้วมาตายตายตาย
เอ้ยคือ
เฮ้ยนั่นแหละความสนุกเลยนั่นแหละที่สนุกเลยตรงนั้นแหละ ผมนี่โคตรสะใจอ่ะเวลาโดนตบร่วงไง
โอ้โหซาดิสสัตว์
เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามึงเจอกูเดี๋ยวกูไปตีบวกเพิ่มก่อนเดี๋ยวกูไปทำของเพิ่มก่อนเดี๋ยวมาเจอกูใหม่นะไอ้สัส
แต่พูดถึงนี้เราเล่นอย่างนี้คือของของเราจะแบบอัพทุกๆวันนะครับในความคิดผมนะครับเพราะว่าของทุกวันก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนไปได้แบบดีขึ้นบ้างหรือแบบอาจจะ drop ลงบ้างเพราะว่าตีหุบบอกแฮก
ของแอดเนี่ย
มันก็
อ่าอยู่ที่เดิมมาเป็นเดือนแล้วมั้งเนี่ย
ผมว่าพี่ต้องลองครับ
โอ้ยอย่าลองเลย
พี่ก็ ได้
ระเบิดประดับทั้งตัวก็ พูดอะไรไม่ออกแล้วทีนึงอ่ะ
ประดับที่ผมส่ง ประดับที่ผมส่งให้หรือเปล่า
ใช่ ระเบิดทั้งตัวเลยบ้าไปแล้วอ่ะ <laughs> แต้มห้าหกพันตรงนั้นอ่ะ มันมันแตกได้ยังไงวะแต้มเยอะมากนะเว้ยเอาเอาแม่งคนจริงๆอ่ะ
เอ่อ
ยังคาใจไม่หายอ่ะ
ถ้าถ้าใน คือแต้มแต้มมันเยอะไปอย่างเงี้ยครับสมมุติว่าเราแต้มหมื่นสอง
อืม
แต้มเราอ่ะเหมาะที่จะไปตีกับพวกของสิบเจ็ดสิบแปดอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่
อืม
แต่ว่าแต้มเราสูงเกินไปอ่ะตีไปยังไงก็แหก ความคิดผมนะ
เฮ้ย
แต่ว่า แบบ อย่างที่ผมไปดูหลายหลายหลาย stream มาอย่างเงี้ยครับพี่แบบสมมุติว่าถ้าเกิดแต้มมันค่อนข้าง
อืม
ในในในความคิดผมนะครับถ้าถ้าแต้มมันสมเหตุ ตีมันไปโอกาสประติดติดมันก็เยอะอะครับ
อืม
เออทฤทฤทฤษฎีนี้เป็นไม่ได้มีความเป็นไม่ได้ผมว่านะ
เออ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 ใช่ใช่
ก็มันก็จะ
บางคนบางคนตีแต้มไหลเป็นหมื่นอ่ะ
อืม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 
ครับไม่ติดนะครับไม่ติดนะครับ
เฮ้ยผมผมชอบทฤษฎีนี้นะ
ของ เออ
ครับ
ของแอดสงสัยแต้มแม่งไหลเกินจริงๆเลย
แต้มเยอะไปอ่ะบางที
อืมอืมอืม
เกิดแต้มแต้มเยอะๆไปนี่ผมก็ตีทิ้งเลยอะ แบบบางทีก็รอให้มันแบบหมดเวลาของมันเลยแล้วค่อยมาตีใหม่ อย่างที่ผมเคยบอกพี่ไงถ้าแบบผมตีแหกชิ้นหนึ่งเนี่ยวันนั้นผมจะหยุดตี
อืม เอ้ยดีนะไม่โลภ จริง
ครับผมผมเองก็ไม่ได้มีงบหนาขนาดนั้นไงพี่ผมก็แบบไม่ได้อยากมาลงกับตรงนี้เยอะผมก็แบบค่อยๆลงค่อยๆลงผมก็มีเท่านี้ผมก็ลงเท่า
อืม
แต่แต่ผมเคยทำมานั้นนะแอดเข็มขัดเศษ
ฮะ
คือตีบวกวันละครั้งอ่ะกดวันละหนึ่งคลิกอ่ะ
อ่าเป็นยังไง
ได้ถึงบวกสิบเอ็ด
อุ้ย อุ้ย
ได้บวกแล้วผมแล้วผมจะตีไปสิบสองนะแตกแล้วผมพอมาทำอีกอีกอีกครั้งหนึ่งไม่ได้แล้ว
อ๋อ
บวกห้าบวกหกก็ไปแล้ว ได้แค่ครั้งเดียว
อันนี้คือดวงแหละ ใช่ไหม
ใช่ผมว่าน่าน่าจะดวงเลยนะผมว่าแค่ลองแบบจิ้มวันละคลิกอ่ะ
เหมือนกันนะพี่แต่ของผมจะมีแต้มมาช่วย
อืม เอ้ยหลายคน
ผมไม่ใช้แต้มเลยมาถึงกดปุ้งเลย
เทคนิคใครมันก็เทคนิคมันอะแต่ น้องไอบีน่าจะเข้าใจ ทางสายฝั่งตีบวกเยอะกว่าที่เราเห็นอะ
เออ
บาง
น่าน่าจะเข้าใจระบบมันมากกว่า
อืมคือบางทีอะไม่ว่าเราจะทำอะไรแม่งเราต้องใช้ความรู้สึกด้วยนะเวลาเล่นอะ
เหมือนกับเป็นสัญชาตญาณอ่ะเวลาเราอยู่กับมันเยอะๆอะ
อืมใช่ เหมือนกับ
ตีพวกนี้
เหมือนเหมือนเหมือนกับตอนที่แอดพาลงดันอะรู้ไหมว่า บางทีอะแอดอะ ยังไม่รู้เลยนะว่าบอสมันจะขยับแล้วอะแต่แอดแม่งชิวชาร์จใส่เลยอะบางทีอะ เราเหมือน
มันมันคือ
เราเหมือนเรารู้ว่ามันกำลังจะเดินอะมันทำท่าเหมือนมันจะเดินทั้งทั้งไอ้ทั้งทั้งที่มันยืนแบบยืนปกติอะนึกออกใช่ไหม
เข้าใจครับ
ครับ
ผมมองว่าตรงนี้มันเป็นประสบการณ์ของพี่อะ
อืม
ของผมเนี่ยผมผมชอบตีอะไรอย่างนี้แล้วพี่แบบ อย่างของโยกังเนี่ยผมก็ตีตีท่าตีข้ามเล่นเป็นเป็นว่าเล่นเลยพี่
โอ้นี่สายตีบวก
ใช่ครับพี่พวกดากอนเนสอะไรอย่างนี้ผมก็ตียันยี่สิบเลยฮะดากอนเนสนี่สุดอยู่ครับ
โอ้ย
<laughs> พี่การตีบวกมันจะน่าสนุกตรงนี้แหละครับ
เฮ้ยเนี่ยคือแบบ เราสนุกกันเราสนุกกับคนละอย่างจริงนะคือแบบแอด
ใช่มันก็สนุกกันคนละอย่างอ่ะ
คือ คือแอดไม่ get กับการ ตีบวกแหกและไม่สนุก จริง
<laughs> อันนั้นผมไม่ผมผมไม่สนุกเหมือนกัน
แหกมัน ตีบวกแหกมันไม่มีใคร happy หรอกครับ
แต่แต่ถ้าเรามาคุยกันเล่นๆเนี่ยมันขำนะแต่จังหวะ
ๆเออ
ใช่
นั้นจริงๆไม่ขำไม่ออกนะ
ใช่พี่งืดเหมือนกันนะ
นั่งหน้าซิด กับของแอดอะน้องเพชรก็จะดูว่าเอ้ย แอดแม่งแอดแม่งทรมานตัวเองว่ะลงไม่ได้มันก็ยังมันก็จะมันก็จะยังลงอะอะไรอย่างเงี้ย ก็
แล้วแต่มุมมองอะนะ
เออ คือคือคือจริงๆอะแอดอะที่แอดลงบางทีแอดดู stack แล้วอะแอดว่า กูว่ากูลงไหวนะแต่ว่ากูตายเพราะอะไรวะบางทีคือแบบเราบางทีคือแบบเราต้องดูด้วยอะ ว่าเราตายเพราะอะไรเราเราตายเพราะว่าจังหวะนั้นเราซวยหรือเปล่า หรือว่าเราเอ่อหรือว่าเราทำอะไรพลาดไปเพราะว่าเหมือนกับที่เราดูในสูตรฟาท่านเนี่ยมันจะมีแบบมันจะชอบแบบหักเลือดหักพลังป้องกันอะไรอย่างเงี้ยเคยสังเกตบ้างไหม
ครับ
เคยครับ
เออมันบางลงนะตอนที่เรากำลังฟาท่าน
เอ่อมัน disarm เลยเหรอเนี่ย
อ่าใช่ บางลงนะเพราะนั้นคือ บางทีคือเราอาจจะทำให้ตัวเราบางเองอะ เออโดยที่มันไม่ได้ทำอะไรเราเลยแล้วเราก็ตายเพราะว่าเราแพ้ภัยตัวเองอะประมาณนั้นอะ
ใช่ครับบางทีกดหน้าแดงไม่ทันก็ร่วงฮะ
ปิดหน้าแดงไม่ทันใช่ไหม
ใช่ครับพี่ไม่ทัน <laughs> โล่หมดเกาะ
เออมันก็ มันก็เป็นมันก็เป็นไม่ได้หลายอย่างคือซึ่งแบบว่าแอดแบบชอบ ชอบหาอะไรแบบนี้ไงแบบว่าเอ๊ะทำไมบอสตัวนี้มันเก่งจังวะอะไรอย่างเงี้ยทำไมบอสมันตีแรงทำไม ทำไมเรายืนไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยแอดก็ต้องมานั่งคิดอ่ะเพราะว่าส่วนใหญ่แอดเล่นตัวแนวหน้าด้วยมันก็เลยแบบ อาจจะติดนิสัยมาจากเกมเก่าๆเยอะ
อาบาวนี่ผมโอเคเลยตั้งแต่ถอดมาจากพีซีอ่ะ
คาบาวอ่ะ
ที่ว่ามันเดินมันเดิน quest ง่ายหน่อย quest ในดันไม่ใช่ไม่ไม่ใช่หมายถึง quest ทั่วไปนะหมายถึง quest ในดันอ่ะเหมือนดันแปดห้าเมื่อก่อนผมลงเป็นชั่วโมงเลยมันต้องส่งอะไรยังไงไม่รู้
เออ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 มันเยอะมาก
คือมันต้องไปส่งไอ้นี้ที่ตะเกียงอันนี้ก็ต้องไปเก็บอันนู้นมาส่งอันนี้
อืม
เดินเดิน
ซึ่งโอ้โห
นะพี่แต่ก่อนเนี่ยที่เล่นใน พี ซี อะไรกันเงี้ยต้องเดิน ล้วนๆมือล้วนๆนะพี่
อ่าใช่แดกกันอะแดกแดกกันสนุกอะ คลิกกันสนุกอะ
แล้ว ต้องต้องมีคนนำต้องต้องไม่มีคนนั้น quest ได้ด้วยนะสอน quest อ่ะ
อืม ต้องเปิด
สอนเดิน quest
ต้องเปิดไม่ถ้าไม่เปิดสมุดดู
ตาย
ก็เปิดเว็บดู ที่เขาเขียนอะ เว็บบอร์ดอะ
ใช่
อุ๊ยแต่ก็ มาเป็นแบบหนังสืออะพี่ชอบไปร้านเกตแล้ว
ยิ่ง ยิ่งดัน ยิ่งดันในนั้นอ่ะดันเก้าห้าที่มันต้องเอาผ้าคลุมมาย่อยแล้วก็เอาไอ้นั้นไปส่งอีกทีนึงถึงจะเปิดประตูได้อ่ะ
อืม
อยู่ตรงนั้นเป็นวันเลยผมเมื่อก่อน ไม่ผ่าน
อย่าว่าแต่ดันเก้าห้าเลยดันออกยังหลง เออ
คือแต่เกือบ
ยากยากทุกดันอ่ะเมื่อก่อนคือแบบต้องงมกันเอาเองเลยไม่มี auto quest เหมือนสมัยนี้นะ
ดันห้าสิบห้าเข้าดันดันห้าสิบห้าเข้าไปปุ๊บแม่งมึงก็ทิ้งกูไว้หน้าดันอย่างนั้นอะแล้วแล้วกูทำอะไรต่อวะ
ใช่
ตีทุกเสาเลยเสากบอะ
เอองง งงเต็ก
แต่ผมชอบความแต่ก่อนนะ เกมอะ แล้วมันก็จะแบบมีแผนที่
อืม
แถมมาอะไรอย่างเงี้ยผมชอบมากๆเลยนะเนี่ย
อ๋อไปซื้อสมุดคู่มือใช่ไหม
ใช่ครับผมชอบมาก
เออ เกมสมัยก่อนอ่ะมันเล่นยากกว่าเกมสมัยนี้อันนี้แอดเห็นด้วยอย่างนึงนะกับคนที่เขาพูดอ่ะ
อันเนี้ย
ครับ
ก็ก็จริงนะพี่อันนี้มันค่อนข้างที่จะทำอะไรมาออกคนเล่นมากกว่าที่จะให้คนเล่นไปเผชิญเอาเอง
อืม แล้วก็เกมสมัยนี้ส่วนใหญ่จะเป็นภาษาไทยหมด ซึ่งยุคเราภาษาอังกฤษก็บุญแล้ว
ก็พอถูๆไถๆได้ภาษาอังกฤษถ้ามาเกาหลีมาเลยนี่
อืม เออ
จำตัวอักษร
เรียบ
ด
ยังีอ่านอะไรแค่ผมต้องจำตัวอักษรเอาอะพี่
ยุคเราอ่ะถ้ามันถ้ามันเป็นภาถ้ามันเป็นพวกเกมภาษาไทยอ่ะ ไม่ชอบแปลผิดด้วยนะ
เหมือนแปล Google Translate อ่ะ
เออ
ใช่อันนั้น
รู้สึกว่าเกมที่มาแบบมาแล้ว ภาษาไทยมาเลยอ่ะเกมแรกที่แอดเล่นเกมออนไลน์จะเป็นโยกัง
ใช่
แต่ผมก็โยกังเหมือนกัน
เออคือแบบชื่อ ตั้งแต่ชื่อ item มันก็ไทยหมดไง
ทวนทานมังกร
โคตรเท่ บอกเลยว่าแบบ
มัน แต่ว่ามันออกแนวเกาหลีเกาหลีอยู่นะ เกมมันใช่ไหมมาจากเกาหลีใช่ไหม
มา
เกมเกาหลีอะพี่มันเป็นเกมเกาหลี
มัน มันมาจากเกาหลีเว้ยแต่ว่า ยุคแอดอ่ะจะรู้สึกเหมือนเล่นเหมือนเล่นเป็นจอมยุทธอ่ะ เหมือนมันเหมือนเล่นเกมจีนอ่ะ อ่าโอเคครับก็คลิปนี้นะเป็นความเห็นของหลายๆด้านเนาะเท่าที่เรา ฟังกันมาก็ ใครมีความคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์ลงมาข้างล่างนะครับแต่ขอสุภาพหน่อยนะในใต้โพสต์นี้ โอเคครับ อ่าเดี๋ยวเราจะลาแขกรับเชิญกันนะ ก็ขอบคุณกับอ่าขอบคุณอาจารย์เบสกับ น้องเพชรด้วยนะครับที่มาช่วยแอดวันนี้นะ
ครับผม มาเจอกันใหม่ครับผม
โอเคครับอ่าสงสัยน้องเพชรน่าจะไปตีตะขาบไม่เสร็จที
ครับ
เอามามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตีพี่
ยังระแวงตะขาบอยู่
โอเคถ้างั้นก็ขอบคุณทั้งอาจารย์เบสแล้วก็น้องเพชรด้วยนะ
ขึ้นมาได้เลย
ฮะ
มันอยู่ผมอยู่ชั้นสองมันยังขึ้นมาได้เลย
<laughs> ตะขาบเวน
มันเวนจริงพี่มันขึ้นมาไงก็ไม่รู้
โอเคถ้างั้น วันนี้มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายครับทุกคน
สวัสดีครับ